เฮ้ยมึงคือช่วงนี้กูอ้วนมากเลยอ่ะไม่เชื่อดูดิ
เฮ้ยจริงว่ะมึงหาวิธีลดน้ำหนักหรือยังวะ
คือจะบอกว่าหาเลยเว้ยแต่คือก็ทำตามทุกอย่างอะที่เขาบอกให้ลดอาหารเย็นอะคือกูไม่ได้กินเลยเว้ยแต่แม่งก็ยังอ้วนอะไม่เข้าใจ
เฮ้ยจริงดิ ทำขนาดนี้ยังไม่ลดอีกเหรอวะ
เออนั่นดิไม่เข้าใจว่ะ
แหม นี่ไม่กินข้าวเย็นแต่ซัดข้าวเที่ยงไปสองจานเนี่ยนะ จะผอมได้ไงวะ
ฮะอะไรนะ
เปล่าผัวพูดจะกินข้าวอีกจานนึงอะ
อ๋อเหรอ โอ๊ยไม่ลดละเหนื่อยว่ะไปกิน After You กันปะดาวแพรวเขียว
โอเค ไป
ไปเลยเว้ยแก
เซลฟี่ เราเราอะ บอกว่าเดินไปก่อน
แก
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า หน้าตาดูดีอย่างนี้ใครๆก็เรียกไอ้หล่อเหลา สาวใดสบตาต้องรีบอะ
เฮ้ยใครวะแก
เนี่ยพี่บอย จีรศักดิ์เขียวอี สูงร้อยแปดสิบ เป็นนักกีฬาบาสเกตบอล นักกีฬาว่ายน้ำ เหรียญทองโอลิมปิกสามสมัยซ้อน ส่วนกรุ๊ปเลือด ไม่มั่นใจว่าแซดบวกแซดลบ
แรกท่าโบกแท็กซี่ เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบก
คาราเมลมาชิโต้แล้วก็เพิ่มวิปสองช็อต
โบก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 ลา
แล้วก็ เอ่อเอสเปรสโซ่ด้วยค่ะ
ลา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 
วัฟเฟิลสองชิ้นค่ะ
อุ้ยคุณน้องคะ เนี่ยช่วงเนี้ยหน้าอุ่มๆนะเนี่ยน้ำหนักขึ้นปะเนี่ย
ใช่ค่ะพี่กลุ่มกลุ่ม
เนี่ยพี่มียามานำเสนอด้วยแหละสนใจไหมล่ะ
สนใจค่ะพี่แล้วมันดียังไงเหรอคะ
เนี่ยค่ะคุณน้องก็จะเป็นตัวยาที่จะทำให้น้องนะผอมและหุ่นดีมากค่ะ เนี่ยตัวยาจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยพี่กินไปเมื่อคืนหนึ่งเม็ดค่ะ ชั่งเมื่อเช้าลดไปสามกิโลเลยนะคะ มันเป๊ะมากค่ะคุณน้องค่ะ
อย่างนี้จัดมาให้หนูสามแผงเลยค่ะพี่ เฮ้ยมึงสงสัยว่าทำไมกูไม่ผอมสักทีวะ
จริงเหรอ?
อืมก็มึงจะเกลียดนายอีอ้วน จริงปะแก จริงอ่ะ
เฮ้ยมึงคือแบบกูอะกุ้มมากอะแบบคือพี่เขาบอกว่ากินวันเดียวลดไปสามโลแต่คือกูกินสามวันยังไม่ลดสักโลเลยเว้ย กลุ่มกลุ่ม
ก็กูบอกให้มึงเช็คแล้วอ่ะแต่มึงก็ไม่ยอมเช็คอ่ะกูก็ don't understand มึงจริงๆอ่ะมึงนี่มันอีทยาที่ไม่ได้ standard จริงๆเว้ยกูก็แบบ โอ๊ย really จริงๆเลยมึงเนี่ย
ไม่เหมือนกูเว้ย
ฮึมอย่างนี้มันต้องแก้แค้น
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อ๋อ คุณน้องลูกค้าที่ซื้อยาของพี่ไปใช่ไหมคะ อ๋อ มันดียังไงบ้าง ลองเล่ามาสิ อ๋อ ลดไปกี่โลแล้วเนี่ย อ๋อ จะเอาเอาเพิ่มเหรอ ได้ค่ะ ได้ได้ได้ ค่ะ จะเจอกันที่ไหนดีล่ะ เอาที่น้องสะดวกก็ได้ค่ะ โอเคค่ะโอเคโอเคอ่างั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะ ค่ะค่ะ ชีวิตดีดีอะ happy โง่จริงๆคนสมัยนี้อะ น้องคะ น้องคะ น้อง น้องใช่คนที่นัดพี่ไว้ไหมอะ พี่มาแล้วนะ น้องคะ น้องคะ
ก็กูแดกยามึงไงพี่ขอโทษยามึงไงพี่ขอโทษยามึง เป็นไงล่ะ ทำผิดสิทธิผู้บริโภคข้อที่สองด้วยนะ คือสิทธิที่ได้รับความปลอดภัยจากผลิตภัณฑ์ เพื่อนก็กินไปตั้งหลายคนไม่เห็นจะผอมเลยโดนอีป้านั่นหรอก
เอากำลังกายเกินเยอะๆนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าคุณทาครีมอะไรผิวคุณจึงดีแบบ